ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะทุกคนแบมเองนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนกริยาจีนใช้บ่อยที่สุด EP 3 นะคะทุกคนเพราะว่าได้เสียงตอบรับดีมากๆ ยอดวิวเยอะมากค่ะ เกี่ยวกับกริยาภาษาจีน แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แบมหน่อยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะคำแรกนะคะคำว่าเสี่ยวเสี่ยวตัวนี้นะคะ แปลว่ายิ้มหรือหัวเราะนะคะ你别笑เอ้ย เธออย่าหัวเราะสิอะไรอย่างนี้นะคะ你别笑你别别ที่แปลว่าอย่านะคะ你别笑你คุณ别อย่า笑你别笑เธออย่าหัวเราะสิอะไรอย่างนี้你别笑นะคะทุกคนอย่า ต่อไปเขียนค่ะ写写แปลว่าเขียน你会写中文吗คุณเขียนภาษาจีนได้ไหม会不会我会写我会写中文ฉันเขียนภาษาจีนได้我会写泰文ฉันเขียนภาษาไทยได้นั่นเอง我不会ก็ไม่ได้不会写เขียนไม่ได้นะคะ中文นี่เลย ต่อไปค่ะ买นะคะ แปลว่าซื้อค่ะทุกคน买ซื้อ ก็ไม่ขายค่ะไม่แปลว่าขายออกเสียงดีๆนะคะ ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะหมายซื้อก็ไม่ขายหมายซื้อก็ไม่ขายนะคะหมายซื้อก็ไม่ขายนะคะหมายเช่น我买包ฉันซื้อกระเป๋า我买包ฉันซื้อกระเป๋านะ我买อะไรก็ว่าไป我买包ฉันซื้อกระเป๋านะคะทุกคนไม่แปลว่าขาย คุณขายอะไร คุณขายอะไร ตรงตัวเลยค่ะ你卖什么你卖什么คุณขายอะไร你卖什么你卖什么คุณขายอะไร你卖什么นะคะ ต่อไปวิ่งค่ะ跑步跑步我喜欢跑步我喜欢跑步ก็คือฉันชอบวิ่งนั่นเอง เที่ยวกระโดดค่ะ你别跳เธออย่ากระโดดสิ你别跳คุณอย่ากระโดดสิอะไรอย่างนี้ ต่อไปเจียตัวนี้นะคะ แปลว่ารับค่ะทุกคน รับโทรศัพท์ก็ได้หรือจะไปรับคนก็ได้ค่ะ ถ้ารับโทรศัพท์จะพูดว่า接电话接电话ก็คือรับโทรศัพท์นั่นเอง接电话接电话接电话ก็คือรับสายโทรศัพท์นั่นเอง รับโทรศัพท์接电话โอเค หรือว่ารับคนก็ได้ค่ะ โอเค我去机场สนามบิน接你ฉันไปรับคุณที่สนามบินนะ我去机场接你ฉันไปรับคุณที่สนามบิน รับคุณที่สนามบินนี่เลยค่ะ我去机场接你ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไป考试แปลว่าสอบค่ะ考试明天我有考试ก็คือพรุ่งนี้ฉันมีสอบนะจ๊ะ考试ต่อไปค่ะจำได้记得记得你记得吗เธอจำได้ปะเนี่ย你记得吗เธอจำได้หรือเปล่า你记得吗คุณจำได้ไหม你记得吗你记得吗จำได้เปล่าจำได้ไหม我记得ฉันจำได้不记得จำไม่ได้不记得นะคะต่อไปอันสุดท้ายค่ะช้อปปิ้งนะคะสาวๆชอบมาก购物购物นะคะ购物ช้อปปิ้งนะคะ我喜欢购物我喜欢购物ฉันชอบช้อปปิ้งนะคะทุกคน我喜欢购物ก็คือฉันชอบช้อปปิ้งนั่นเองประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามแบมได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้แบมทำคลิปอะไรก็บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนค่ะสำหรับนี้ก็再见ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย